ตอนนี้น้องๆกำลังทาหอยพี่เนาะโอ้กกยเป็นไก่ไก่เลโอ้อันนี้หอยหวยมันจะเป็นแบบนี้เนาะเค็ดเมนูเนี่ยได้กินจากเศบไหมเก็ดอบอบหอยเศษโอ้ยเบิ้งเบิ้งอะไรนะห้ามนาะหอยอันนี้เ <c oughs> <c oughs> นานะ <c oughs> นนหอยหอยอันอนี้คือหอยอีสัง อยเล็กตักยกตักนี่เป็นผักหยังผน้ํอ่าผักกูดผักน้ํอุดมสมบูรณ์หลายบ้านจ้ะเนาะตาพี่มาแนลพี่น้องผักกูดเขียวเนาะเขียวงามป๊าคักหลายสบายดีสบายดีสดีผมมื้อนี้มาอยู่กับช่องบาวเล่เนาะ ในกากับน้องๆสร้างคนพี่น้องอยู่อันนี้น่าจะเป็นหัวยมื่อนี้สชีพ่าไปใช้เหมือนบ้าน้องๆสีพ่าทุกคนไปเบิ่งหน้าง่มหอยตามหัวหอยหอยอีสังเขาเอื่อยู่ทางบ้านหอยหอยจุบหอยจูบหอยแบบธรรมชาติเนาะมาจากธรรมชาติพี่น้องมาเบิ่งเนี้ยจะเป็นน้ำหัวนะว่าที่ได้หรือบโอกาไปติดตามำส้มเนาะกัจะมีซื้อยังแนะนำซื้อเลยที่ สบายดีน้องเปมเด้อน้องเปมอายุกี่ปีเล่ยมีเสาหาสาหาเอาเน็ตเน็ตนำซื้อก่อนให,ห้อีกสี่บนหูบางทีบนในสบายดีเื้อของผ่อนเด้ออายุสิบสิบอะไรสิบี่ปีสิบสี่ปีคนนั้นน้องอ้อนเนาะ้สดีอ่ออ้นคือบางคนคือเคยเห็นอยู่้ะไปพี่น้องเนี่ยตามห่วยวันนี้น้องๆพามาฮะงมหอยหอยจูบเนาะไปมันไปเบิร์นทะเลย น้องๆกำลัง,ง,ง,งทาหอยพี่น้องเคยเห็นอยู่บ่พมีอยู่บ่ <c ười> เอาคือพมหนากากบ,บริสไซบ่หรือว่ามีคนซื้อเอาหาจะได้สะงมองเอาตามหนินบ่บรรยากาศน้ำหวยพี่น้องเย็นหลาย เห็นมั้ยใส่ใส่คอมาเบิ่งไกลไหน่อยโอ้อันนี้หอยหัวมันจะเป็นที่นี้เนาะคิดเมนู่น้วได้กนิันแซ่บนะกคิดอมอมหอยแฉะอืมท่านี่กรมันปเปิดหอยแบบยักสไตล์เดียวกันเนาะวานเท่าหงวะหอยเล็กตัก ตังใจเก็บห้อยขนาดที่นะถ่ายให้ FC เบิ่งใหญ่ๆอืมให่น้องพุ่นบ่มานบ่น้องสุภพรบ่ทันเห็นบ่ทันเห็นหางมตามหินบ่ บริานนากายเนาะกามีลายเตเิบบระธาหมู่บ้านลายโอ้เขาก็มาหากันบ่ส่วนลายตามหัวนะเนาะเขาก็มาหาสจนได้แต่แบบคือว่างางุ่มห้อยเนี่ยห้าก็ไปเก็บผักคือว่าบางคนเขาก็ใส่ม้องอืมห้ามมันก็เป็นห่วยน่นอน

เล็กตักบ่ะหนุ่น้องสุภพรเพันยังน้อยพี่น้องสาวโสดนี่ผู้บ้าแล้วบ่โสดโสดวันอกเลยนะผู้นั่นดิผู้นั่นก็โสดด้วกันผู้นี่มานพี่น้องเพันแบบได้ตลอดเลยเนาะนี่เลยเป็นหอยแบบชนิดเดียวกันเนาะมันมักอยู่ตามนี่บ่ เมื่อน oh, ี่เฮ hmm. ็ดแนวกินลเนาะอ้พอได้แน่เด้น้ําโคตรเย็นบ้านน้องๆเพิ่นอันนี้เป็นบ้านยังนี่เขาเอิ้นือบ้านบ้านน้องกันน้องกันน้องกันเมืองท่าแตงเนาะแม่นหมู่บ้านแหงาวโสด่มาตลอดเลยแม่เพราะว่า ก็คือบบบางคนเขาก็มาเยี่ยงเอากระตุ้นกันโอ้โดดไปตะมวนเนาะได้ร้ายแล้วบ่หอยร้ายแล้วแกล้งเขาทำในเจ้าบริษัทเหรอพี่เจได ออกแล้วว่ามีไัเห็ดเวียกใส่พอดไหมอ๋อก็เลยออกมาเห็ดเวียกเนาะเฮียนทองทองได้มสี่ม hey! สี่กัเลยออกมาโอ้เดิน่คนกับสาวมาหาเก็บหอยพี่น้องหลายไลน์เลยเนาะโอ้มือคนดุพี่น้องมือโค้งปวดใจอีตนแล้วบอ้ผู้บ่าวไทยมาซอยเห็ดเวียกอยงจให้มาซอยปะเห็ดเวียกเนี่ เชียร์ยาปูกาแฟโอ้น้ำใสๆพุ่นยูนี่เป็นน้องอาบคู่มือคู่มือนะพี่น้องเนาะโอ้น้องๆมีความตั้งใจในการงมหอยพุ่นฝูมุดเบิ่งก็มีโอ้ยู่ใต้หินเลยบ่อืม น้ำโคตรใสพี่น้องเบิ่งตามแบบสไตล์น้องจับมานตลอดนะมานตลอดไปเียกรพาพี่ผ้าน้องมาเบิง ชาวเล่าสามชาวมาหาเก็บหอยพี่น้องหอยจบอูบคูณน,นี่แล้วมันขนาใหญ่แม่ว่าพักอีสังกระไรประตามบ้านเนาะไรส่วนไรพักมี่พักอีสังแถวไหนส่วนไรมีพักกูดกับพักน้ำักกูดพักน้ำเนาะเป็นชาวโซ่ที่กันพี่น้องคนว่า <c oughs> ได้อยากเป็นบ่าลูกไผ่ไทยฮ <c> ะ <oughs> ยากวะยากเอาคราดองเทไรหาเส้นบาทโอ้ผ oh, ู้นี uh es, ้เด้เทไร่บาทมันอีกแล้วพ่อแล้วว่าพากันหา เมือ่อยเนาะโอ้ในบ้านน้องๆก็จะแบบว่าธรรมชาติดีพี่น้องจะเป็นปลาใหม่เคี้ยวทางนั้นก็จะเป็นผู้นาะเคี้ยวเป็นน้ำห่วยเนาะอยากทำแต่ละเมอก็มาอาบน้ำอยู่นีป่ปะอาบน้ำเลยน้ำกินเนี่ยบริกินน้ำอันนี้เต้น้ำในทอ่อบ่อ๋อนี่เป็นน้ำท่อ ใช่เบิ้งได้ไลยเลยบ่พาทุกคนมาเบิงนะ้งเนี่ยพามาเบิ้งหอยนะน้องๆพุนหาแต่แดบโบลาปไปได,ปได้ภาพกับ,บกระยาแจงมันมืดๆน,น,นะภาพบระยาแจงมาได้นี่เป็นหอยอันนี้หอยจักหอยอีซังนะเขาจะเอื่อนบานกัน หอยดำดำมันอยู่ตามหินใส่แกงกินเสนแปร้เลยเนาะชิได้กับต่อบอลลี่เนาะบาสิบาสิอาบณาเป็นโลกเก็บผักนี่เลยไปเก,ก็บผักบ่อนเก็แบแถวไหรโอ้ไอบัลนี้พี่นอ้องหลังจากที่น้นองๆเก็บห้อยได้พอก,กินแล้วกัน ทีผ้าทุกคนไปหาเลาะเก็บเก็บพักป่ไปลองไปหาสีดายู่า่นี่สาวนี่แห้งซูงอลหลีสโจรถึงซูงอยู่พักยังเนาะส่วนลายทางนีพักกูดบ่โอ้พี่พี่น้องอู้เขียวใช่เบิง่งโอ้เขียวงามพี่น้องด่พักกูดธรรมศาสตร์เลยนะตามแคมหวยริมหวย แกงใส่หอยบ่อันนี้เป็นผักยังผักน้ำปลาผักกูดผักน้ำอุดมสมบูรณ์ลายบั่นเจ้าเนะาะคักลายนี่จะเป็นผักกูดผักน้ำน้องๆว่าที่ผ้าี๋วยวว่ามาเก็บผักมาออมใส่หอยมาเบิง่งโซนนี่โอ้ผักกาดลายผักกูดมันผักกาดเห็นผู้สาวก็เลยว่าโอ้เธอ สะากดานี่เขียวงาม,มน้องสมภพ,อพอรยังเฮียนบ่ฮะเฮียนห้องใดมสามยางเอา้าวบ่หรือขี่รถยางเอา้เอา ใกล้บ่แต่บานนี่ไปไประมาณจักหลัก3เนาะโอ้น้องเพิ่นยังเฮียนสมมุติมี FC e ผู้ใหญ่อยากสนับสนุนซื้อรถทีบน้องเอาบ่สบายขีย่ไปโรงเรียนฮะเอาเอาได้รถทีบเพ่นได้กล้าแค่บ่ใ่าพี่มานาพี่น้องผักกูดเขียวเนาะ เชียวงามป้คักไลยนี่ก็จะเป็นผู้น้อไม้ออกแล้วมาน่องย่ำหน่ยนย่งถ้าน้อไม้ออกภาไปหาได้บอสีไปถ่ายคลิปเบ้างไ,ได้เนาะนี่ผู้น้องๆคนพามาห้านิ้วเน่ากินพี่น้องมืนเนี่ยู้ตัวนี้งามเนาะพี่สวยคือโบทันบานสันี่โบก,กำลังแสบ พักอะอมาเบิ้งทางนี้แน่ได้บ่เฮ้นี่จะพักกูดเนาะส่วนไลนยเนาะพักกูดเกกนี่ยภาษาน้อ,องมีบ่เขาเอ,อนภาษาบ,บุมี่บอเขืเอนพักกูดคือกันเนาะ กก <mm ููน er> ี่บสอดคักหลายธรรมศาสตร์บ้านเพิ่นพี่น้องได้ว่าวิถีชีวิตบ้านมันจะง่ายเนาะการบ้านนี้แหละทิยให้เบิ่งพี่น้องเดี๋ยว ใช้ผ้าน้องๆอ,อาบน้ำอีกเนาะพอเลยเนาะลายเลยใส่เบิง่งพอแลนะ้วใส่โซ่ไฮเอฟซี FC เบอร์มั้งใส่เอฟซีเบิอรเบิ่งผักนี่กาสิได้พ่อแล้วน้องๆเนานะสิ<ช>ได้เมื่อ,อาไาบพ่อกันโอกาสนานพี่นะ้องอย่าลืมฝากกดติดตามสองเบอรเนาะถ้าให้เบอรเฮ็ดคลิปกับน้องๆสามคนอย่าลืมคอมเมนตะ์เนาะ น้องๆว่าสิไปหาไปหาหน่อไม้ได้บ่บ่ทันมี่ที่สันมี่นอกจากเบิ่งวิธีชีวิตของน้องๆก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เนาะถ้าสนใจผู้เช่าเรานี่ต่คนดุดุงามๆพี่น้องบ <c oughs> ายพูการุกันนะตอหรับคลิปนี้ข้ขอก้าวขบ่าสบายดีสบายดีพี่ซีพ่ะนะบ๊ายบายท่านผู้ชมหลังจากที่เบาเลยไปติดตามวิธีชีวิตของน้องๆเนาะงสามคนพี่น้องเข้าเจ้ากามาฮาหอยแล้วก็เก็บพักตามห้วยพี่น้องเนาะตามหมู่บ้านทางเมืองตาแตงพี่น้องบ้าน ของน้องๆทั้งสามนะ้องกะจะเลืมพากติดตามคือเก่าเด้อพี่น้องตามเบาเลยนะทั้งสองตัวเลียนมนบทสบาวบุพเพลาพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการพาคลิบต,ต่อไปไนะายแต่ละครั้งนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอเก่าคัว่าสบายดีเนาะนี่ก็เป็นที่ชุดแบบทแท้ๆของสาวลาวตามชนบทพี่น้องหาอยู่หากินเนาะอย่ามินเว้นพี่น้องเนาะจากที่ขาจาวางเวียกในการเห็ดไห้เห็ดหน้าห็ดสวนปลูกมันปลูกเข,ขาจขจาบขจับผ้า มหานในยูนัากินเอาก่าม,มาทายให้เบิ้งงนาะพี่น้องให้เอฟซีหูเนาะลายๆมอ,องลายบอลลายวิธีสิบีน้อพี่น้องเนาะสาธิตกับข้อเก่าคำลา,ขอขอบาสบายดีไว้พบกันโอกาสหน้หาเด้อ